ครับสวัสดีครับ ผมจะมาสอนวิธีการบินโดย นี่ผมจะมาสอนวิธีการบินครับ ให้คุณเอาปีกมาครับเนี่ย ปีกมาครับปีก ย้ำคำว่าปีกนะครับ ปีกปีกปีกนะครับ ย้ำคำว่าปีกนะครับ <laughs> คิดว่าเจ๋งอ่ะ นะฮะ เอาผู้มาเอาผู้สีอะไรก็ได้ อย่าให้โดนตัวเองแล้วกันนะ เนี่ยถ้าคุณแบบเปรียบจะพรางตัวที่แบบสถานที่แบบมีศัตรูใช่ไหมครับคุณก็จะเอานี่มา นี่ไหนวะไหนวะไหนวะ ไหนครับไหนอยู่ไหนวะ จำได้ว่าอยู่แถวนี้ เฮ้ยอยู่ไหนวะเนี่ยเอ้าตาถั่วเอ้าตาถั่วเอ้าตา โคตรถั่วเลยเนี่ย โอ้ยแล้วเดี๋ยวหาจะบอกให้หาไง ต้องไล่เทียนเลียงเงี้ยอีป่าเอ้ย ต้องไล่เลียงไล่เลียงไล่เลียงว้าย ไม่ครับของปลอมมาเป็นไอเดียได้ครับไม่ครับของปลอม ไม่ครับปลอม นี่ไงครับเนี่ย พวกคุณอยากบินแท้ๆครับนี่ดูน้ำไปครับดูน้ำดูน้ำ ถ้าคุณก็จะลองผลนี้วิธีการบินคือ คุณเตรียมของครบแล้วใช่ไหมครับและวิธีที่ คุณไม่ต้องคุณถ้าคุณจะบินออกไปที่สูงก็ วิธีการนี้คือ ถ้าคุณจะโดดไปอ่ะคุณต้องมีปีกด้วย ไม่ใช่ไม่มีปีกอ่ะ เดี๋ยวว่าตกตายของหายพอดี นี่พอโดดปุ๊บกดโดดค้างครับแล้วก็มันจะลอยมันกดปุ๊บไปครับมันจะบินเร็วขึ้นนะครับ โอ้ เตะ